ครับวันนี้เช้าวันพฤหัสบดีที่ 3 ตุลาคม 2567 นะครับ วันนี้เรามาสรุปผล ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันนะครับคู่แรกครับคิโรนาครับเปิดบ้านเสมอกับ เฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมไป 3-3 นะครับยิงกันอย่างมันเลยทีเดียว 6 ประตู ชัคตาร์โดเนตครับแพ้ให้กับอตาลันตา0-3 นะครับคู่นี้ ยิงกันไป 3 ประตูนะครับอีกคู่หนึ่งครับ ดินาโมซาเกร็บก็เสมอกับโมนาโกไป2-2นะครับ คู่นี้ก็มันครับยิงกัน 4 ประตูเลยทีเดียว อีกคู่หนึ่งก็ 4 ประตูครับแต่เป็นเบนฟิก้าครับยิงเอาชนะแอตมาดริดไปได้4-0เลยทีเดียวครับ คู่ต่อไปครับ แอสตันวิลล่าครับโอ้ทำเซอร์ไพรส์นิดๆนะครับลูกนี้เอาชนะบาเยิร์นมิวนิกไป1-0นะครับสตอมกราซแพ้กับคาบูช0-1นะครับ อีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจครับแอร์เบไลป์ซิกจากเยอรมันนะครับ เปิดบ้านพ่ายให้กับยูเวนตุสไปอย่างสุดมันเลยทีเดียวครับ2-3 คู่ต่อไปครับลิเวอร์พูลครับเปิดแอนฟิลด์ได้อเล็กซิสแม็คอลิสเตอร์ครับกับโมซาลาห์ครับยิงคนละประตูเอาชนะโบโลญญาไป2-0และคู่สุดท้ายครับลิวครับ เปิดบ้านพลิกล็อกเล็กๆครับเอาชนะเรอัลมาดริดไป1-0นะครับและก็นี่คือบทสรุปในฟุตบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ